อืมวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ เนื่องจากว่าเราเนี่ย เป็นคนจนมีแต่เสื้อ เอ้ยไม่เสื้อไม่มีมีแต่กางเกงแล้วนี่ก็คือที่ของให้เราพักอยู่โอ้ย เดินเข้าไปเล่นในหมู่บ้านดีกว่าเอ้ยติด อ้าวแล้วเดินขึ้นตรงไหนวะเนี่ย อืมเอออืม นี่นะแม่ครับของแท้เลยนะเนี่ยว้าวแล้วขึ้นยังไงล่ะโหล อืมสงสัยลุงเจ้าของที่นี่โอ้ติด อืมขวานักขวานะ โอ้ย เดี๋ยวนะ อืมนี่ทันทีนี่นี่เรากันเธอไม่ว่าเรื่องกับบุจามาอยากฟังทุกคนนี้เธอว่ามันเป็นแบบ ยืยคนจนหยีหลบก่อน สวัสดีครับลุงไม่ต้องมาสวัสดีเลยหันหน้าหนีก่อนเหม็นเลย โอ้ยดุเลยอุ้ยม้าตอนนั้นสวยจังเลยฉันขอจะไปเลี้ยงอ้อแล้วทางลงอยู่ตรงไหนล่ะ เออไม่มีทางลงอีกโอ้ย อ้า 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 คนจนตกเว้ย เออเนื้อตัวอะไรก็ไม่รู้ เอาโยนทิ้งเลยโยนทิ้งในบ้านนี้ดีกว่า แต่จะเป็นนี้แต่ว่ามันเป็นแบบที่เธอไม่เป็นเรื่องแบบจัง ยี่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 มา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  มามานี่แก หยุดเลยนะ อะไรครับลุงแกมาที่นี่ทำไม มันก็ป่านะครับลุงแกอย่าตีนะจะตีฉันต่อยแกแน่ โอ้ยลุงแค่นี้เองลุงจะมาด่าอะไรผมเนี่ย แกเป็นคนจนอยู่ท้ายหมู่บ้านอ่ะ เอาแล้วผมผิดอะไรผมได้เล่นในนี้ไม่ได้ไงแกสกปรกอ่ะ โอ้ลุงแค่นี้ก็จะมันดุไปดีกว่าเบื่อลุง แล้วมาโดนหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งให้โกเลมตีเลย มาดิผมไม่กลัวหรอกโกเลมตีมาผมมันตีมันก่อน จะตีลุงก่อนเลยไหนโกเลมอยู่ไหนโกเลมอยู่ไหน เฮ้ยเข้าบ้านดีกว่า โกเลมอยู่ไหน ไหนไหนไหนได้เขาว่า โกเลมมาไหนนะ ไม่มีเลยสักตัววะ ไม่มีเลย หลอกดีว่าหลอกไม่เนียนนะไอ้ลุง โอ้เย่ ไม่เห็นมีโกเลมเลยสักตัว ขี้โม้ เอาน้องพัดลมอยู่นี่ ออกไปได้จะนอน ไอ้ต้นแกนี่ ปลาแล้วตีตายเลยนี่ มันพูดมากอะ มัน ตีตีจะตายเลย ไหนไหนไหน Transformer นี่หว่า นายบอก golem นี่ Transformer มันเป็นร่างแล้ว นี่อะไรอ่ะขอบคุณนะลุงที่แบบซื้อหนมให้อ่ะ อ่านะ มากเลยนะอ่าหนุ่มหนุ่มอุ้ยเจได้นี่มา เอา Transformer ป่ะ เราเอาไปฆ่าออติมัส เอาไปฆ่าออติมัสในหนัง Transformer ไม่เห็นมี golem เลยสักตัวหรอก ที่แบบของแครอทแครอทแครอท เชือก อืม โอ้ได้แครอทมากี่อันวะ ได้มาแค่อันเดียว วันนี้จะกินอิ่มไหมเนี่ย นี่แกมาทำอะไรอุ้ยแครอทแครอทแครอท หวานใส่ฉันล่ะไอ้ไอ้ ผมขอเลยนะแครอท เด็กแค่นี้มาทำอะไร ไม่เอาแครอทมา โอ้ได้ห้าสิบกว่าอันแน่ นี่แกมาลักแครอทฉันไปใช่ไหม อ้ายลูกอะไรผมเลยผมมาคนจนผมก็ต้องกินเหมือนกันนะ อ้า แอะ ตายแน่เลยตายแน่เลย เดี๋ยวนะเราได้พร อ่าฮะเราได้พรสามารถปรับ ไม่นะเอ้ยเราได้พรเฉยอยู่ๆก็ลอย เฮ้ยลุง เจ้าสามารถเอาแครอทพวกนี้ทิ้งไปสิ เอ๊ะอยู่ๆเราก็เลือกของซื้อแห่งสวรรค์ได้งั้นเหรอ เอ็งอยากทำอะไรล่ะ อืม อืม มลุกก่อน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  ลุกก่อนนะ อยาก จะโจมตีหมู่บ้านนี้จังเลย แต่ว่าเจ้าจะหาหมู่บ้านอีกไม่เจอแล้วนะ ไม่เป็นไรค่ะแต่ผมตามหาไม่ก็ได้ นะอ่ะ ที เอ็น ที จะเอาไป โอ้ ที เอ็น ที เลยเหรอ เออมันจะ เกิดมาไหมก็ลองเทสบ้านหลังหนึ่งก่อนสิสักลูก อืมแต่ผมสงสารม้าแก่ข้างล่างอ้าวนั่นไงม้าโดน ผมไม่สนใจแล้วนะผมขอโจมตีแล้วนะ ได้เผาบ้านก็ได้ไหม ได้เลยผมเผาบ้านให้ ครับท่านพระเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าหมู่บ้านโง่เง่าเอ้ย จะเผาทิ้งหมดเลย อืม อืม เดี๋ยวจะอยู่กันอย่างลำบากเลย อืม โหเจ จะผมว่าหลังคาพวกเราไปเลยเหรอเนี่ย โอ้ยจะจะผมหมู่บ้านเราไม่ได้นะ มันไม่ได้ทีลุงยังแกล้งผมได้เลย ก็ต้องทำลายได้สิ แกมันก้าวร้าวจริงๆไอเด็ก เออ เอ๊ะบ้านนี้ นี่นะไฟหน้าบ้านนะลุงผมไฟให้โอ้ยแกแกล้งฉัน ทำลายคอกม้าลุงอะ คอกม้าคือเน่า คอกอะไรก็ไม่รู้เน่าหมด บ้านข้างบนสินะโอ้บางบ้านหลังคาก็เริ่มรั่วไหล เดี๋ยวเราจะลองสู้กับ iron golem โอเค นะครับ ดูกันว่า iron golem มันจะ ไอออปติมัสเนี่ยมันจะทำลายเราไหม ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไอออปติมัสไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นมันอยู่เลยใช่ปะ โอ้มันอยู่ตรงไหน อืมอืม น่าสนใจด้วย อ้าว ตีเต็บเดียวตีเต็บเดียวเลย โคตรเย็ด ตีแล้วเต็บเดียวเลย อืมแต่มันเจ็บฟันนะฮัลโหล ชักเอาอยู่นะ ตีมันให้ได้ตีมันให้ได้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจังหวะนี้เราวิ่งดิ วิ่งหนีขั้นเทพเลยนะ กลับมาไม่เลิกเหรอ หืมมาไม่เลิกเหรอ เหนือรันก็เลมรอดแล้วเว้ยเดี๋ยวขึ้นขับกัน เราอยู่บน นี้เราอยู่บนนี้ ก็ปรับชีวิตดี เฮ้ย เฮ้ยมีคน มันไม่มามั่ง ใช่ใช่ใช่มันไม่มาได้ ตายแล้วก็เกิดได้เนี่ย อย่าไปตั้งเราก็พยายามจุกนะ ใส่จุกนะ เล่นให้มันแบบพอจุกได้ก่อน ตอนนี้ก็ไป แล้วเราก็วิ่งเลย จังหวะนี้ครับผมแล้วเราก็วิ่งครับ กันแบบยาวๆเลย มันไม่ปล่อยแล้วเนี่ย แต่ก็คือแตกเลยอะ ไม่มาด้วย แล้วป้องกันไกลๆไว้ก่อนนะ โดดดูไว้ก่อน ไม่มาเว้ย ดีแล้วเว้ยรอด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  อืมถ้าเราจะเหนือ iron golem แบบนั้นแต่ผมมัดให้เป็นออโตมัติเนี่ย มันก็คือ iron golem มาแหละนั่นแหละทุกคนวิ่งให้ไกลจากมันเลย แล้วลอง ดูนู่น แอบอยู่นี่มันก่อน นี่มันจะยังจำได้อยู่ไหม ทุกคนดูเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปหาดู น่ะมันไม่ตีแล้วเลยนะ เรามาอยู่ไกลๆมันนะ เออตอนนี้เราก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะ น่ะตีไม่ถึงนะ เย้ เย้ โอ้โป๊ะหนีดีฮะจังหวะนี้วิ่งดีฮะ อืม ต้องหนีให้ไกลจริง โห จะหิวด้วย โป๊ะ จังหวะนี้ เราก็รีบปั๊มชีวิตเออโลด ฆ่าโกเลมไม่ตายไปเลยดีกว่านะ กำลังสร้าง iron golem ของเราดิ ก็ไปตีกับไอ้นั่นน่ะ เดือด โกเลมปะทะโกเลม เออเดี๋ยวเราขอดูดิโกเลมจะตีกันนะ โอ้เย่เดี๋ยวต้องปักทัด ทัดกันทัดทัด เอาน้ำตาถึงไหลเป็นเท ไอ้ตีนั่นไปไหนแล้ว เดี๋ยวเรานอนก่อนดีกว่าเด้อ เพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้ว อ่ะนอนก่อนเราเช้าจะได้หามันเจอเร็วๆเช้าสักทีสิวะ โอเคนะฮะ ก็ให้มันตีเราตายนะเดี๋ยวที่ iron golem เราจะคุ้มครอง นะไอ้ตัวนึงอยู่นี่นะ ตีนะฮะทุกคน ตอนนี้เรามี iron golem ของตัวเองแล้วแล้วเราก็จะไปตีกันนั้นกัน ดูซิว่ามันจะทำเราไหม แล้ว iron golem ของเราจะตีไอ้ตัวนั้นไหมตัวนี้ ดูกัน เฮ้ย iron golem เราไปไหน มานี่เองอ่ะมานี่ ต้นเฮ้ยเอ้ย ชึบ เราจะเบี่ยงไม่ให้ตัวนี้ตีกัน โอ้ย อะไรเด็ก โอ้ยเราจะวับเลย iron golem เราไม่ทำอะไรมันเลย ไหนลองตี iron golem เราเองดิ มันไม่ทำอะไรเราแต่ว่าทำไมตัวนู้นมัน ทำไมตัวเนี้ยมันไม่ตีตัวนู้น ทั้งที่เราก็เป็นเจ้าของเองตัวนั้น อืมจะวับ ตีไม่ได้ปุ๊บจะวับหนีโอ้ยโดนยิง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  เอ้ามันตีเราอีกแล้ว ทำไม iron golem เราไม่ทำ ไม่ทำประเสริฐเลเซอร์อะไรเลยเอ้ยทำไม อยู่บล็อกตาเราก็ก็มาอยู่ตัวนี้ แต่ตาตัวนี้ไม่ใช่เหรอโอ้ยมีสองอันเลยแฮะ ไป ก็ ไปดิ อูตานี้มาได้แล้วนะเว้ย มันจะพยายามทำตัวนี้ ตรงนู้น ตัวนั้นตัวนั้น อืมตีตัวนี้ ก็วิ่งมาเรื่องโกเลมเรา เองช่วยจัดการตัวนั้นให้หน่อย มันคือเรื่องโกเลมของฉันนะ ฮะ ฮะ ตัวอะไรอะตัวไหนตีฉันอ้า ตัวไหนตีตัวไหนตีเราตัวไหนตีตัวไหนมันร้องอ้าว ตายอีกเลย ไปไปเดินหาก็เดินกัน ตีคนเลยอุ้ย อุ้ยตัวไหนที่ตีเรา เหี้ยตัวไม่ต้องปล่อยมีชีวิตกูก็ตาย ก็เรานักเหรอก็เรานักเหรอ ช่วยเก่งนักเหรอ ช่วยเก่งนักเหรอที่ไหนที่ไหนฆ่าเรา ที่ไหนชอบเล่นฆ่าเราจ๊ะ ไปไหน อยากรู้ที่ไหน ที่ไหนชอบเล่นฆ่าเรา มาฉันตีนี่ก่อน จะโดนตีแค่สามทีนะ ยังมันโดนดาบเราเจ็บนะ มาเอาดาบมาก่อนเอาดาบไปก่อน โอ้คู damage ยังไม่ทันอะไรเลยตายแล้ว ดูมันน่าจะเจ็บน่าดูอ่ะ วิว แค่นี้เหรอ <laughs> ฮันแน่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  ฮันแน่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  ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ไหนมีซอมบี้น้ำไหม ลงไปในน้ำบุ้ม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 อ้าวซอมบี้น้ำซอมบี้น้ำ ตีโดนซอมบี้น้ำตีโดนซอมบี้น้ำตีโดนซอมบี้น้ำเออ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  ว่าหรือมันน้ำใช่ไหมนะ ไหนไปว่าด้วยดิว่าด้วยคนดิ ว่าด้วยคนพี่มากวนน้องนะจ๊ะน้อง จะน้อง บุ้ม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  มันเดินกันนะ เดินบ้างคนเดินบ้าง บุ้มแบ เดี๋ยวสร้างตัวอะไรให้ดูนะ ซึ่งนั้นน่ารักมากน้องอยู่ในไหนน้องอยู่ในนี้ เอ้ยในดาบมั้งในนี้มั้ง นั้นอยู่ในเตียงหรือเปล่า ใช่ด้วยน้องอยู่ในนี้น้องอยู่นี่น้อง นี่น้อง อุ้ยน้องน้องไล่ฆ่าซอมบี้เว้ยอุ้ย น้องก็ถูกซอมบี้กัดกินเหมือนกัน อ๋อน้องทำลายน้อง น้องเป็นไร นี่ไหนเราไปนะน้องน้องเข้าลง น้องเขาจะตีมันน้อง สร้างน้องขึ้นมาไปโจมตีพวกซอมบี้ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าซอมบี้น้ำ โว้ซอมบี้น้ำตีเดียวโดนเลย ยกเซตเลย ปิ้ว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 ซอมบี้น้ำ ไม่เห็นทั้งตัวเลย จะโดนลมกัดเฉยเลย ถ้าเราแบบชีวิตเลย นี่มันจะน้องจะกัดเราไหม น้องไม่กัดเราด้วย มันน่ารักมาก เร็วเดี๋ยวตายคือน้องตาย เราสร้างน้องเป็น เจ้าถิ่นเลยแล้วกันนะน้อง น้องเป็นเจ้าถิ่นกันเลยนะ น้องดูแลความสงบสุขของน้องนะ น้องดูแลคุยด้วย อืม ถ้าน้องสู้กับปลานี่ล่ะ ต้องอยู่ในสักนี่ สู้กับปลานี้นะ ถ้าน้องสู้กับปลานี้โอ้ โอ้ อ้าวติดพิษอ้าวติดพิษ เราจะสุ่มไข่ลงน้ำกันนะ เอาไข่นี้ดีกว่านะตัวเนี้ย ไข่อะไรอุ้ยไข่เต่า อุ้ย น้องไม่ทำอะไรเต่าด้วย น่อถูกหนึ่งแล้วนะคะสัตว์น้ำ งำอาหารจะเป็น อะไรตัวอะไร ตัวอะไรเหรอ ตัวนึงนะ งงอยู่เด้อคือตัวอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผิดนะคะไม่ใช่สัตว์น้ำ นี่สู้กับน้องกันเหรอ โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย นี่ดีกว่าเราเล่นเกมนี้ดีกว่านะเคยเล่นบ้างทำด้วยในไมน์คราฟต์นี่แหละ เนี่ยทำสไลเดอร์ เนี่ยให้ให้กวายเรือ ก็ลื่นนะ ก็ทำเป็นแบบ ทางน้ำก่อน ก็เพราะนั่นก็ลื่นแล้วก็เป็นหลุมก็หัก เออว่ายไปได้อะแล้วก็เอาน้ำก่อน เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน ลื่นแน่นอนรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม น้ำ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 ต้องวางบล็อกด้วยนะถ้าไม่งั้นน้ำไหลลงมา แน่นอนต้องทำแบบสูงๆแล้วนะบอสอ้วนก็คือตายนะ แล้วบางดินอยู่เลยนะ คือหมากัดแกะ มันก็ไม่ได้ไม่มีอะไรทำกันนะเนาะก็ทำไปกันไปดำอะเนาะ ยังไม่พอนะยังไม่เสร็จนะ ต้องประมาณนี้นะ อืมตอนนี้ก็ต้องทำเป็นน้ำก่อน อืมก็ต้องเป็นน้ำก่อน แล้วก็ ต้องสักระยะประมาณนี้นะ ก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลยเออทำแค่คนเดียวก็ได้นะเริ่มเด็กเรื่อยๆนะตอนนี้ยี่สิบสี่นาทีแล้วนะ เราก็ ตัวน้ำ อืม ก็เหลือแค่ แล้วก็นั่งข้างก็ได้ อืมก็กัน ตัวนี้เราทำเป็นที่กันก็ได้ จริงไม่อยากทำก็ได้นะแต่ผมไม่ทำดีกว่ากลัวเรือเบี้ยว ก็ทำเป็นแบบ นะก็มืดแล้ว โอเคแค่นี้แหละจบ